กดอะไรผิวเปล่าวะ
เฮด
กด H เหรอ
เฮียมาแล้วหนี
เฮ้ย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 
หนี เฮียโอมโดนไปแล้ว
เชียกูแตก
โอมตายห่าไปแล้วโอ้ยตายคู่เลยกูคนเดียวไอสัตว์
อะไรวะ
เฮียกูเหนื่อยแล้วไอสัตว์
แล้วกูโดนผีแดกเหรอ
ไอเฮียตามมาแดกกูแล้วของตาย
เราจะเกิดใหม่เดียวเพื่อนหรือว่ากลับไปล็อบบี้
ถ้าคือมันเจอเรามันก็จะฆ่าเราเมื่อกี้ก็คือต้องรีบไปอะ
เฮ้ยปรับเมาส์ตรงไหนวะโอ๊ตคาเมล่า
แล้วเปิดไฟ เฮ้ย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 
เฮียมาแล้วไอสัตว์มาแล้ว
วิ่ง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 
มันเอาใครเฮียมันเอากู นี่ไง
เอาเหี้ยผีแม่งวิ่งผ่านกูไปยังกับเพื่อนไอสัตว์
เฮียมันเอากูไงตอนเนี้ย
แล้วตัวเหี้ยอะไรกรีดไล่หูกูมาเนี่ย
เฮียกูหลุดแล้วโอ้ยหลุดก็เฮียแล้ว
อย่าขนลุกวายสัตว์
มึงขนลุกอะไรเจมส์
ปวดเฮีย
<laughs> มันวิ่งมาตามอ่ะไอ้แค่กูหันไปมอง <laughs> กูหันไปมองก็
เอาเหี้ยเจอแล้ว
เฮียกูตายแล้วกูหน้ามืดไอสัตว์ กูว่าเราออกไปล็อบบี้แล้วเข้าเล่นใหม่ไหมมาแล้วนู่นไงลูกศรเห็นแล้วเนี่ย
เอาแล้วคนหายไปไหนคนนึงอะ
คุณ มันบอกว่าคุณตายไปแล้ว
ใช่เหรอ
เออชิเจมตาย
ว่า
เอาเจมส์ตายได้ไงเนี่ยไอ้เฮีย
อะไรอ่ะกูเพิ่งจะเกิดอ่ะ
เร็วๆเจมส์รีบมาเร็ว
อุ้ยเหี้ยตกใจ แล้วถ้าเจอเหี้ยตายแล้วเหรอ
มันลูกศรชี้แบบนี้มึงเหลือ3ชีวิตแล้วมึง
เฮ้ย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 
ไม่ทันเห็นเฮ้ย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 
มาเร็วๆ
มันแอบอยู่มันแอบอยู่มันแอบอยู่ข้างหลังไอ้เจมอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮียเหนื่อยโอ้กูเหนื่อย ไอ้โอ
<laughs> ไม่มีเดือดได้เหรอ
เร็วมึงอยู่ไหนเนี่ยเออเหนื่อยก็ดีไอ้โดนมันหลอกไง
ไอ้โอ ไอ้โอไอ้เหี้ย
มาแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโอผิวปาก ไอ้โอ ไอ้โอผิวปากไอ้เหี้ย
นี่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 ขึ้นมาเลย
โกดิเฮ้ยมันให้ไปนี่ไหมโอ้ยเหี้ยไอ้เจม
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เลย
มาแล้วเหรอ เออมึงรู้ใช่ไหมว่าทำไมมันถึงมีไอ้นักวิ่งให้มึงซื้อโอ้โหเฮียโผล่มาแล้วเหรอ
อย่างแรกที่กูจะเอาปอดเหล็กไอ้สัตว์
ไม่อันนี้ให้ทำอะไรก่อน
มันจะมีท่ออยู่6อันเว้ยไอ้ที่หมุนๆน่ะเดี๋ยวกูจะหมุนท่อนี้ก่อน
เฮ้ยแบบนี้ไม่น่ากลัว
เออไม่น่ากลัวไงช่วยดูไว้ด้วยนะ
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว
ไปเลยไปเลยไอ้เหี้ย อยู่ในน้ำจะวิ่งช้าลง
โอ้โหโอ้โห
ไหนอะมาทางไหนโอ้ยเหี้ยนี่ไงไอ้สัตว์
เนี่ยวะยังมองไม่เห็นวะ
เฮ้ย
ดักไอ้มันดัก
เฮ้ยใครมันดัก
วิ่งแล้วกูวิ่ง
เจอกันแล้วไอ้หนุ่ม
หัวหมอ ไอ้เหี้ย
ไปเหี้ย
เฮ้ยมีตัวเดียวฮะ
มีโอ้ยเชี่ยโคตรเร็วเลยสัตว์
โห
ไหนมึงบอกมันช้าไง
โอ้โห ไอ้เหี้ย
ไหนมึงบอกมันช้าไอ้มันเอากูเหรอ
เฮ้ยล่อไปกูหมุน
มันเอากูอะทำไมมันเอากูอะ
เอาเฮียกูแตกก็ได้สัตว์
<laughs> ไม่มึงยังไม่ตายชื่อมึงยังไม่ขึ้นนะ
เอามึงก็เฮียแล้ว
<laughs>
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูหาอีกอันนึงอยู่เพื่อน
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
โอเคโอเคกูรอหน้าห้องกูรอหน้าห้องหน้า
อยู่
ใคร
ห้องแดงหน้าห้องแดง
กูอยู่กูอยู่กู
รอหน้าประตูรอหน้าประตู
มันอยู่ไหนวะเข้ามาเลย
easy ไว้ฮะ เฮ้ยแล้วมึงเอากล้องมาได้ไง
กดแซดนะ
กดตัว Z กด Z เพื่อน
แล้วถ่ายแล้วผีจะหยุดเหรอ
มันแค่มองเห็นที่มืดอ่ะมันจะมองเห็นชัดขึ้นแค่นั้นเอง
แล้วเรามีไฟฉายไหมเหรอ
มันซูมได้ไงเนี้ย
มึงรู้จริงไหมเนี่ย
เนี่ย
มันบอกถึงอะไรล่ะ
ผีอะมองไม่เห็นมันฟังเสียงใช่ปะเพราะผีคืองูจงอางเหรอ
มันเคยหลอกกูเว้ยกูจำได้
ไอ้เจมส์
ถ้ามันเดินชน
ไอ้เหี้ยมันเดินตัดมากู
ไอ้กลัวเหรอไปรอวะ เฮ้ยกูแตกวะ
เฮ้ย
ใช่เหรอ
ดูมันเดินดิ
เฮ้ยมันมาโอ๊ตโอ๊ตโอ๊ตมันมาโอ๊ต
มันมาหาข้าเหรอ
เออเฮ้ยมันกลับไปละ
ล็อกเกอร์ไหนนี่ไงหนึ่งดอก
เฮ้ยมัน อ๋อมันแอบล็อกเกอร์ได้ ที่อยู่ไหนกันเนี่ย
เฮียอะไรเนี่ย ใครล็อกเกอร์ไอ้สัตว์
เฮ้ยมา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 ระวังระวังมามันมามันมาเหี้ย
เฮ้ยเฮียไปเดินบางเนี้ย ไอ้เฮียไปเดินบางเนี้ย เอ้ย
ไอ้เหี้ยชิว ไอ้สัส
ไม่ใช่ยุงไปไหนแล้ววะ
เมื่อกี้เห็นมันออกไปขวา
ไอ้เฮียก็ตรงกูอะดิ
เดินนั่งวนเฮียกระตุกไอ้หมาไอ้หมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันมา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 
ตัวอะไรเนี่ยช่างน่ารักเหลือเกิน
ไหน
เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกู กูกู
เยี่ยมเดินมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเจฟมึงรอดได้ไงอ่ะ
ข่าวไม่เกี่ยวกูเฮ้ยมันมามันมา ดูไอ้เหี้ยแล้วมันร้องเข้าไปอยู่ในตู้
ไม่ใช่แม่งพังตู้นะ
โอ๊ตโอ๊ตมันไปหาโอ๊ตแล้ว
เฮียกูกดวิ่งไงโอ้ยสัตว์เต็มหน้าเลย
เราตามใครไปวะ
คือมันอยู่ตรงกูเนี่ยไกวี่เวทไอ้สัตว์
เฮ้ย ไอ้เจฟตายไอ้เจฟ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
มึงรอดได้ไงอ่ะ
กู
เสียวโดนแดกโดนแดก
กู
กูไปแล้วกูวิ่งไอ้สัตว์
รอเหี้ยอะไรกูก็วิ่งเอสเลย
ขาดดอกนึงอ่ะใครเก็บได้ไหมไอ้แค่ขาดดอกเดียวเนี่ยแม่งอยู่ไหนวะไอ้ดอกไอ้เหี้ยมาไอ้สัตว์
เอ้ยดูให้มันให้หน่อยเดี๋ยวกูเช็คตรงนี้
ไปหามึงแล้วโอม เหี้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
ใครเปิดล็อกเกอร์ใครเปิดล็อกเกอร์ระวังให้ดี อีโอ้
กุญแจอยู่
โอ
หน้ากูเลย
้
ข้างหลังมึงอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเฉียวไปเฉียวมา
โดนแดกไอ้สัตว์
เฮ
อ้
ยีเฮ้ย
พุ่งแดกหน้าวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
รอเหี้ยเลยอ่ะเปิดประตูเปิดประตู
เออ ต่อไปเราต้องไปกดปุ่มในประตูแต่ละบานในเนี้ย
โถง
นะ
ไปมันไปตรงโอ๊ต
ไอ้ยด่วนเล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 ยเลย
เหี้ยมาหากู เต็มหน้าเลยสัตว์
แตกแตกไอ้เหี้ยเจแตก
ไอ้ เฉียวตูดกู เดี๋ยว มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายประตูไหนวะประตูอยู่ไหนวะ
ประตูทางออกหน้าสุดเลยก่อนที่เราจะมาเจอมันน่ะไหนวะโอ้ยเหี้ย
มันมาหากูมันมาหากู
คือไป
มันมาหากู โอเคโอเคโอเคมันจุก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 
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ตายก็เหี้ยเลย
มันจุก
ถ้ามันไปดักทางออกอะ
มันจุกมันจุกมันจุก
ถ้าพี่วิทย์แล้วมันจะมาเหรอ
ส่วน
นั่นไงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ให้มันฟังไงฟังไปแล้วเฮ้
โอ้
ไอ้เหี้ย
ทำไมมึงไม่โดนแดกเหมือนกูบ้างวะได้กูยืนนิ่งๆมันแม่งกระโดดแดกหน้ากูเลยกูวิ่งเลยไอ้สัส
ครบหรือเปล่าดูคนนี้เฮียเช็คคนนี้
ไม่ครบโอมหาย
ไอ้เหี้ยทำไม
ออกมานู่นไง เฮ้ยเสียงเชียร์ไหน
มันเกินมาคนหนึ่งวะ <laughs>
ไหนเกินไอ้เหี้ย
เอ้ยกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
ใช่เหรอวิวิทเด นี่ทางนี้โอม ไอ้สัตว์เดี๋ยววิวิทพร้อมกัน ไปเลยแล้วกัน
คืออะไรวะ
วาร์ปตัววาร์ป
กูโดนแสงดูด
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ดูกระดาษดิ
นู่นในกระดาษป่ะน่ะไกลๆนู่นเลย
นี่นี่นี่โอ๊ตอย่างงี้
เออ what is that in the dark
อะไรในความมืดเหรอ
เออ เอออะไรในความมืด
เฮ้ย
ตามนู่นไปไหม
โอ๊ตรอโอ๊ตรอองค์อ่ะ
เฮ้ยพวกมึงอยู่ไหนกันเฮ้ยเหี้ยจังวะ
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง กูมองอยู่กูมองตัวอยู่เพื่อนตัวเหี้ยจะอยู่ในความมืด
ถึง <laughs> เมื่อกี้กูเห็นอะไรแดงๆไม่รู้ว่าข้างหน้าเหมือนลูกตาคงคิดไปเองมั้งไปไหนวะ
เราแค่อยากเข้าไปตรงความมืดก็พอบอกว่าอะไรในความมืดคือต้องหาที่ที่มีแสงแต่เมื่อกี้กูได้ยินเสียงเหี้ยไม่รู้อะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรตามหลังมาเฮ้ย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 
ไหน อุ้ยเชี่ยตัวควยแล้ว
เฮ้ยหาไฟ
<laughs>
หาไฟ
กูเจอไฟแล้ว <laughs> มันเป็นไรแดกใครไม่รู้ว่าคนเดียว
เฮ้ย
<laughs> ใครอะใครอะโอ้เหมือนเจมวะ
กูอยู่ตรงไฟเพื่อน
เอ้ามึงอยู่กับกูใช่ไหม
นี่แบบ
เอ้า
กิน
อยู่ตรงไฟเหรอ
กูโดนกิน
อยู่ตรงไฟเหรอ
กูว่าไม่เกี่ยวไฟก็ช่วยมึงไม่ได้อะ
ตายไปแล้ว
ก็มึงเกิดไหนวะ
จุดเกิดเพื่อนจุดเกิด
โอ้โหไกลเหี้ยตีนบีบิดไหมเนี่ย
เอ๊ะเรื่อยๆเพื่อนเรื่อยๆ กำลังวิ่งตาม
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรอะนะอ๋อนั่นเจมส์ป่ะ
ข้างไหนวะซ้าย
ข้างหลังอะข้างหลังอะไม่เห็นกูอะเนี่ยหรือว่าผีป่าวะไอ้สัตว์
หลังมึงเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นใครเนี่ย
เออ ผีเปล่าผีเปล่าไอ้สัตว์ผีมันแอบก๊อปปี้ไล่เจมมา
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูอยู่จุดเกิดเพื่อน
มึงลองกระโดดดิ มึงกระโดดอยู่ป่ะ
กระโดดกระโดด
ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วผี
ไม่มี
กูกระโดดอยู่ เหี้ยกูกระโดดอยู่
ผี ผีมันแอบก๊อปปี้เอาร่างมึงอะเมื่อกี้ ลองเข้าไปหามันใกล้ๆเลย
แตกเลยโอ๊ต ไอ้เหี้ยใครเนี่ย
กู เอ้ยนี่มึงว่าเจมส์
ไม่กูอยู่จุดเกิด
เฮ้ยมันว่ามันปลอมตัวได้โอ๊ตมันปลอมตัวได้ไอ้ตัวนี้แหละคือไอ้ตัวกินคนเว้ย
<laughs> ได้ยินเสียงวีไหมเพื่อน
นี่เพื่อนอยู่ตรงไหนวะ
รีบ รีบมาเลยตรงเดิมที่มึงตายอ่ะ
อ๋อคือถ้ามันกินใครไปมันจะเป็นคนนั้นแหละ
อีกรอบเพื่อนเรื่อยๆเลย
เอาง่ายๆสังเกตไงพวกกูจะถือไฟฉายนะเว้ย
มันตามเสียงมาได้เลยเหรอ
เราตามได้แต่ ไอ้เฮียนี่ไม่ใช่แล้ว
เหี้ยนี่ไปไกลสัตว์
<laughs> ผีมันวนเวียนกับมึงเนี่ยเจมาถึงอย่างเนี้ย
เนี่ยกูมาแล้วหลังมึงหลังมึง
ไอสัตว์ตกใจเฮีย
เออ มึงถือกล้องไว้ก็ได้แล้วแยกถูกว่าตัวไหนผี
น่ะมึงไปดูดิร่างมึงอะโดนมันแดกมาแล้วน่ะเออมันจะมีตัวมึงตัวหนึ่งอยู่ตรงเนี้ยไปไหนล่ะ
หายไปเลยเหี้ย
เออมึงมาปุ๊บแม่งหายเลยสัตว์เดี๋ยวแม่งร่างขาวอีกไป
เฮ้ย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 มันมา มา
เฮ้ยมันวิ่งไล่แล้วไม่ใช่เหรอรอบเนี้ยมันวิ่ง
ก็มึงไม่ใช่เหรอ
ไม่กูอยู่ข้างๆมึงกูอยู่ข้างๆมึงเนี่ย
ไล่มา ไปแล้วไอ้เหี้ยแสงสว่าง
หรือว่ามึงเป็นผีไอ้สัตว์หรือว่าเฮียไอ้เจวะ
มึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ยไอ้สัส
อ๋อ ใครเนี่ย
ตรงดินแดงนี่มึงต้องระวังนะไอ้สัส
เฮ้ยแล้วเราไปตรงนี้ปะ
ดินแดงกับว่าเลือดปะไอ้เหี้ยมองไม่ชัด
ยัง นี่โอมหรือเจมเนี่ยตัวเนี้ย
อยู่ข้างหลังสุดเพื่อนจะดูหลังให้
เออดูไอ้ห่านั่นเหรอ
ข้าไม่มีวันเดินไปข้างหน้าเพราะว่าข้าจะอยู่ข้างหลังถ้าเกิดข้าเดินไปข้างหน้านั่นแหละชัดเลย
มึงจะรู้เลยว่าเขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
ตายใช่ไหม แล้วมึงไม่กลัวแบบอยู่หลังสุดโดนกระชากหลังมา
กูก็วิ่งเลย กูก็กดชิปไปเลย
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ย
ไอ้ใครอะ เนี่ย
กูโดนแดกโดนแดกโดนแดก กูโดน กูโดนแดกอีกแล้วไอ้
เอา
ไงไอ้เชี่ยนี่ไง
เหี้ยแล้วมันมา
มึงดูหลังยังไงให้ไอ้เชี่ยที่เข้าหลังมึงได้อะ
ไม่
เออ
ไม่ไอ้ เหี้ยมึงรอแป๊บ
ก็ไหนมึงบอกว่าผีแดกมึงจะกดชิปไง
รอกูแป๊บกูรอกูแป๊บไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็น
ไอสัตว์วิ่งมาหากูแล้วโอ้ยกูเดินแดก
เรียบร้อยโอแตกไอ้เหี้ยโอแตก
กูวิ่งติดหิน
กูรอ
วิ่งติดหินแม่งวิ่งชาร์จมาใส่กูเลยเมื่อกี้กูได้ยินเสียงมันกระพือปีกแล้วเมื่อกี้
มันแดกกูไง
มึงตายเหรอ
รอเออรอโอมก่อนเฮ้ยโอ๊ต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 อะไรแบบไปสัตว์
อ๋อโอมไป เนี่ยโอมเฮ้ยเนี่ยผีเฮียเจ๊มาหามึงแล้ว
เฮ้ย มันวิ่งไปแล้วหรือว่าเราต้องตามมันไปวะ
ก็ไอ้เฮียแล้วไอ้ตอนนั้นมันวิ่งชาร์จใส่กูตายเลยมันจะเข้าหลังอ่ะมันวิ่งกลับไปทางเดิมอ่ะ
เราไปตามมันทำไม
มันจะเข้าหลังเราเหรอ
เออมันจะเข้าหลังไอ้เหี้ยนี่มันหัวหมอเนี่ยมันทำเนียนอ่ะพอหันหลังให้มันจะกลับมานั่นไง
เฮ้ย
กูว่าแล้วถ้าเราหันหลังให้อะ
วิ่ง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 
แล้วมันเอามึงอะเจม
เฮ้ย มันเอากูแล้วไอ้สัตว์
กูว่าเราจบที่ด่านนี้แหละที่
<laughs> กูบอกแล้วมันวิ่งชาร์จใส่ไหมถ้ามันจะเอาอะมันเกิดได้ไหมเนี่ยเจม
ไปไหนละ
กูเหลือชีวิตสุดท้ายเพื่อนเหลือชีวิตสุดท้ายเพื่อนเหลือชีวิตสุดท้ายเพื่อน กูตาย กูตาย
มันเกิดไม่ได้แล้วเดี๋ยว
โอ้ยจบแล้วเพื่อนนี่กูต้องกลับไปล็อบบี้ว่ะ
ขำไม่เจมส์โดนแดกกี่รอบไม่ตายหารอบ
มาแล้
กับแบบเชี่ยเนี่ย
ว
เฮ้ยอะไรอ่ะกูเจอห้องอะไรไม่รู้
นี่แหละห้องนี้แหละเวโอ๊ต
และ เฮ้ยแล้วกูล่ะไอ้สัตว์
กูเจอแล้วไอ้สัสลาก่อนเจมส์
เอ้ย